จ้าเพื่อนๆ ผ่านร้านเครื่องจักสานนะคะ ก็เลย แวะมาเดินชมซะหน่อยเผื่อมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านเนาะ โอ้ตะกร้านี้สวยจังเลยอะ ตะกร้านี้น่ารักนะเนี่ยถามราคาอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ตะกร้าใบนี้น่ารักนะ แข็งแรงดี เดี๋ยวเดินเลาะๆดูก่อนนะคะ อืม ว่าอย่างนี้สวยนะ ใส่เสื้อผ้า ทุกคน ตะกร้าเล็กๆก็มีนะคะเนี่ย ใบนี้มีราคาบอกนะ อันนี้ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ นี่ร้อยห้าสิบโอ้ยร้อยห้าสิบน่ารักจังเลยอ่ะ เอ๊ะเท่าไหร่เนี่ย ใช่ร้อยห้าสิบไหมเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย หรือในห้องน้ำนะคะทุกคนนี่ เป็นพวกวางสบงสบู่ ฝาชีก็มี อันนี้ตะกร้าหวาย กล่องข้าวก็มีนะกล่องข้าว ร้อยสามสิบบาทกล่องข้าว ดูตะกร้าใบนี้สิ สวยจังเลยอ่ะ ตะกร้าก็สวยนะคะหมวก หมวกก็มี เออตะกร้าใบนี้ใส่พวกเสื้อผ้าเนาะ พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนโอ้ กระด้ง กระด้งสายข้าวค่ะ ร้อยสามสิบบาท กระด้งสายข้าวร้อยสามสิบ นี่ร้อยสี่สิบนี่ทำไมสวยจังเลยครับท่านเนี่ย สวยนะเนี่ยกระด้งสายข้าว อยากได้ใบเล็กๆนี่ใบมันใหญ่ไปนะ นี่ทุกคน ร้อยสามสิบบาทเนี่ย สวยเอาไว้ไปสายข้าวนะ เออ เจอละเจอละ นี่ค่ะทุกคน เอาไปสายข้าวนะ มีราคาบอก อืม สวยดีค่ะ ร้อยสามสิบบาทเจอละ เจอของถูกใจละ ได้นี่ใบหนึ่ง น้องยี่ใบเท่าไหร่
อ่าน่าจะร้อยสามสิบครับ
อันนี้ร้อยสามสิบหรอ
มีคนขายอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แต่แต่ว่าอันนี้พี่อันอันนี้ก็ร้อยสามสิบอันนี้เอาไว้
ยายอ่านไม่อยู่ยายทางไหน
ฝาฝาชีเล็กๆครอบอาหารก็มีนะ นางน้อยบ้านสวนก็จะอุดหนุนนะคะทุกคน งานจักสาน ทางไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้งนะคะทุกคน เข้ามาทางวัดท่าเคยเนาะสวนผึ้ง พอใครจะไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้งก็ต้องเจอ ต้องเจอร้านจักสานนะคะทุกคน คิดว่ายังไงต้องเจอร้านจักสานก่อนขึ้นเนาะ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบกลับบ้านนะคะทุกคน หาหายากนะคะทุกคนนี่ อันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้มีป้ายติด
ครับมีครับ
โอเคอันนี้เอาไว้ นี่ค่ะทุกคน สวยเนี่ยเจ้ากลับบ้านร้อยห้าสิบบาท ถ้าเคย ก่อนไปสวนผึ้งเนาะจะเจอร้านเนาะ เผื่อมีแบบว่า เพื่อนๆท่านใดนะคะจะไปกางเต็นท์สวนผึ้งเรามาเจอเนาะ เราก็อันนี้ได้นะ นี่ค่ะมีราคาบอกนะ ร้อยห้าสิบบาท ที่เราเอาห่อใส่ถุงอย่างดีด้วยนะคะทุกคน อ๋อนี่ไงงานจักสาน งานจักสานที่แบบนี่นะคะ เริ่มทำไม้ไผ่เยอะเนาะแถวนี้เนาะ ไม้ไผ่เยอะเขาก็เลย อันนี้เหมือนชาวดอยที่แบบหิ้วหิ้วสะพายเนาะ อ๋อพวกโคมไฟเนี่ยก็มีเนี่ย พวกเป็นโคมไฟเนี่ยก็มี โคมไฟนี่ก็มีนะคะทุกคน ห้อย อืม พวกงานจักสานต่างๆเนาะ ใครจะไปเที่ยวสวนผึ้งนะคะแถวแก่งส้มมงส้มแมวเนี่ยจะเจอร้านนี้นะคะแถว ท่าเคยนะคะ ท่าเคย เฮ้ยนี่น่ารักดีอ่ะ เล็กๆน้อยๆ <laughs> อ่าตะกร้านั่นเนี่ยตะกร้าที่วางอะค่ะ
ร้อยห้าสิบใบใหญ่
อ๋อ โอเคค่ะแล้วอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ไม่มีหูร้อยหนึ่งถ้ามีหูขายร้อยสามสิบ
อืม อันนี้ร้อยสามสิบ ทุกคนนี่ร้อยสามสิบนะคะ สวยอะ สวยมาก
เลือกดูก่อนได้เลย
ค่ะ นี่ก็ร้อยหนึ่ง ของหลักร้อยของหลักร้อย นี่พวกใส่เสื้อผ้าก็ได้นะเนี่ย
ถ้าใส่เสื้อผ้านะแนะนำอย่างนี้ดีกว่าสวย
อ๋อ อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
อืม ใส่เสื้อผ้าสามร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อย
โอ้ รถ
นั่นมีหูมีหู
อ๋อ โอ้ย อยากได้จังเลยทำไม รถเต็ม จะเอาแบบว่าไปยัดใส่ยังไง
นู่นมีหูนู่น อันนี้ไม่มีหู
อ๋อ
ขายถูกที่บ้านเนี่ยขายแบบราคาส่งแม่ค้าเลยแหละ
อืม ดูสิ โอ้ย อยากได้รถ รถเต็มเต็นท์จะหาแบบว่า เอาไป
ถ้าอย่างเงี้ยสวยแน่
เนาะ
ขอบหวาย
ขอบหวาย
เย็บได้หวายงานละเอียด
อืม ดูจักสานเก่งมาก
หาวิธี
แล้วใบอย่างนี้ล่ะคะ
อย่างนั้นสี่ร้อย
อืม อันนี้เป็นหวายหรือว่ายังไงคะ
หวายข้างบนถี่เลยเห็นไหมเย็บได้หวาย
อ๋อเป็นหวายนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นหวายก็เลยถ้าพวกงานหวายจะแพง แพงกว่าไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่หวายมันหายากแล้วก็เย็บถี่ด้วยงานละเอียดด้วย
อืม งานละเอียด โอเค เดี๋ยวเดินเลาะๆก่อน ต้องดูว่ายัดใส่รถได้ไหม ถ้าเรายัดใส่รถได้ก็เอากลับ เพราะว่าเรื่องของเรื่องอ่ะ มีเต็นท์เพียบเลยค่ะทุกคน เต็นท์เยอะมาก โอ้ มีแต่ใบสวยๆเด้อ พี่น้องเอ้ย ใคร
อันนี้ใบเล็กหน่อยสองร้อยแปดสิบก็ละเอียด
อืม ใครมา
ใบใหญ่สี่ร้อย
อืม ใครมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะทุกคน แวะมา อันนี้เป็นงานหวาย
เย็บด้วยขอบหวาย
เนี่ย เย็บด้วยขอบหวายนะ แต่ข้างล่างเป็นไม้ไผ่
งานถี่งานละเอียด
แต่พี่เจ้าของร้านบอกว่างานถี่งานละเอียดนะคะ อึ๊บอะ แล้วนี่คือใส่อะไรคะ อย่างเงี้ย
ที่นอนแมวก็ได้ไก่ไก่ไข่ก็ได้ไก่ไข่น้องมดอารมณ์ดีไข่ไก่อารมณ์ดีอะไรนะ
อ๋อไก่ ไก่ไข่น้องแมว เป็นบ้านน้องแมว บ้านน้องแมวบ้านไก่ไข่นะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ อำเภอสวนผึ้งนะคะ ท่าเคยนี่เป็นตำบลเหรอคะ
ใช่ตำบลท่าเคย
อ๋อตำบลท่าเคยนะคะทุกคน
แล้วหมู่บ้านท่าเคยด้วยตรงเนี้ย
อืม หมู่บ้านท่าเคย อ่า ตำบลท่าเคยนะครับทุกคน
เป็นศูนย์เรียนรู้ของหมู่บ้านท่าเคย
อืม ของฝากนี่ไง จากสารของฝากจากสวนผึ้ง
มีเปนอนก็มีเปนอนใหญ่ก็มี
อืม
ห้าร้อยถึงแปดร้อย
ค่ะ โอ้ ของน่าซื้อเยอะเลยนี่ เรามาร้านเองเลยนะคะ ทุกคนก็ราคาก็จะไม่แพงนะ ไม่ได้แบบว่า ผ่านเนาะ กระติบข้าวก็มี กระติบข้าวหวายเขาไม่สานกันเนาะที่นี่เนาะ
ไม่มี
ติบข้าวหวาย ตะกร้า แข็งแรงทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
อืม ร้อยบาท
คนละแบบคนละทรงแต่ละคนน่ารักคนละอย่าง
เนาะ ร้อยบาทร้อยบาทโอ้ยน่ารักจัง แข็งแรง อันนี้ก็สองร้อยละ สองร้อย ตะกร้าเขาแบบสุดยอดเลยอะไปใส่ตะกร้าผ้าก็ได้เนี่ย นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็สองร้อยแล้วนะคะนี่ก็ร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็ได้นี่ด้วย ได้นี่ด้วยเดี๋ยวเราจะชมกันนะเพื่อนๆนะ ชมของสวยๆงามๆจากสานกัน อ๋อนี่ไง
ค่ะงานสวยกว่า
อืม
ขายราคาเดียวกัน
นี่ค่ะทุกคน ร้อยห้าสิบงานละเอียด
อ่างานสวยกว่ากัน
อืม นี่ไง
ในชุมชนช่วยกันสาแล้วคนแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
อ๋อ นี่ไงคะทุกคนเนี่ย ไอ้นี่ก็คืองานละเอียดสวยนะราคาเท่ากันอันนี้ก็จะ อ๋อไอ้ตัวนี้ไม่มีขา เราก็ต้องเอามีขาสิ เราอยากได้ขา อ่ะมีขานะคะ นี่ก็อ้วนน่ารัก
อืม
อ้วนน่ารัก ทรงนี้ก็อ้วนน่ารักทรงนี้ก็ใหญ่ดีเนาะ
อืมแล้วแต่ชอบใหญ่ก็เอาอันใหญ่ไป
เออ เออ ไปใส่ปลา แต่ขาขาไม่ตรงเท่าไหร่เอาขาตรงๆดีกว่า
มันเคาะได้มันเคาะให้มันข้างในสูงก็เอามีดเคาะให้มันลง
เอาเหรออ๋อ
อืม แบบขาเสียบไว้เฉยๆดึงออกก็ยังได้เลย
อืม
แล้วเสียบไว้เฉย
อ๋ออย่างนั้นก็ไม่ไม่มีผลเนาะ
ๆอืม
ถ้าอย่างนั้นเราเอาที่เราเลือกนี่แหละไม่มีขานี่แหละไอ้นี่ดูเหมือนในถุงมันจะ ตั้ง ตั้งตรงกว่า อีกสักอย่างสองอย่างก็ น่าจะ คิดเงิน
รักไว้ใจ
นี่กระด้ง ได้กระด้งกระด้งสวยๆราคาต้นทุน หาอีกหาอีก เยอะแยะเลยอ่ะ
ขายเท่าไหร่
เอาอะไรมาขาย
มีฝรั่งกินปูกินไหม
ไม่มีคนกินนี่หวานสองลูกนั่นหน่อยจะขึ้นอยู่นี่
ไม่มีคนกินหรอ ตอนนี้ดงฝรั่งเขาทำฝรั่งกันเยอะ แล้วทำไมวันนี้ถึงปล่อยผม ปล่อยปล่อยกู โอเค ไปแล้วนะ
เดี๋ยวคิดเงินเลยนะคะ
แป๊บนึง
ค่ะ
น้ำอยู่
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่ไม่รีบก็ได้
เอาอันไหนเอ่ย
นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้
เอาตะกร้อไม่เอา
ฮะ
อันนี้เอาไหม
อ่ะหนู
อ๋อเอามาแล้ว
หนูคิดว่าอันนี้น่าจะอ้วนสวยกว่า
อืม
เนาะ
อันนี้ราคามันติดอยู่
ค่ะ ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ
อันนี้อันนี้อันละร้อยเหรอ
ใช่สองร้อย
โอเค
สองร้อยสองร้อยสามร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยหกร้อยสามสิบ
โอเค วันนี้ค่ะทุกคน ร้านนะคะ ของเยอะแยะมากมายนี่ค่ะ ซื้อได้ของตั้งเยอะนะคะทุกคนหกร้อยสามสิบนะคะ นี่ค่ะจากสารเออ
นี่วางผลไม้ใส่โต๊ะวางบนโต๊ะได้
อ๋อค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนร้านจักสานนะ อยู่อำเภอสวนผึ้งนะคะตำบลท่าเคยนะ นี่ ใครจะไปกางเต็นท์ก็จะเลี้ยวขวาไปก็ต้องเจออยู่แล้วร้านนะร้านใหญ่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนตลอนทัวร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ